อันนี้เป็นโซนรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ Great Wall ORA อะไรเขามาออกนะครับ แล้วก็แบบว่ามี modify เอารถเก่ามาทำเป็นรถไฟฟ้า
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นหลักอ่า
ใช่อันนี้ไฟฟ้าหมดเลยนะครับ อย่างอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ retrofit นะครับ Volvo ปี หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับเครื่องยนต์
เฮ้ยห้ามจับห้ามจับห้ามจับ
อ๋อ อันนี้ห้ามจับตรงแบตพี่
อ๋อห้ามจับตรงนี้ โอเค
body จับได้พี่อ่า
อ่า
หนึ่ง
ไม่ต้องกลัว รถไฟฟ้านี่ไม่ต้องกลัว
เต็มที่ก็เป็นหมันครับพี่
<laughs>
<laughs> อันนี้เครื่องเดิม วี แปด
อืม แดกน้ำมันชิบเป๋งเลย
โอ้อย่าเรียกว่าน้ำมันพี่เรียกว่าเททิ้งเลยดีกว่า
อ่า
แล้วก็เนี่ยเขามาแปลงเป็นไฟฟ้าคือรถคันนี้เจ้าของห่วงมาก คือมันแบบว่ารถเขาขับมือเดียว ก็คือ
แล้วอีกมือหนึ่งทำอะไรอยู่
อีมือหนึ่งกดโทรศัพท์โอ้พี่ พี่ก็ชงมาขนาดนี้
<laughs>
โอ้โห
อันนี้ใส่แบตกี่ลูก
โหพี่ต้องบอกว่าอันนี้ประมาณถ้าเรียกความจุทั้งหมดเนี่ย
ไม่ละ
อันนี้อยู่ที่ประมาณห้าอ่าประมาณหกสิบกิโลวัตต์อาว
โอ้ก็มากกว่าพวก ORA อีกนะ
ใช่พี่ก็ body มันใหญ่พี่ รถนี้มันใหญ่
อ่า แล้วมันวิ่งได้กี่โล
สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยโล
ใช่ครับ
นิ่งๆไง
นิ่งๆพี่เพราะรถมันหนัก
มอเตอร์กี่ตัว
อันนี้มอเตอร์ตัวเดียวชนชุดเกียร์ครับ แต่มอเตอร์ตัวใหญ่
อ๋อ
เทียบเท่าเครื่องยนต์ วี แปดเดิม
อ๋อชนชุดเกียร์
ชนชุดเกียร์ครับ คือการถ้าแปลงเนี่ยดีที่สุดคือชนชุดเกียร์เดิม เพราะการที่เอาถ้าไปแทนตรงลงล้ออะไรเงี้ย
อืม
balance มันเสียหมด
อืม อืมอืม
ครับก็คือเราสนชนที่ชุดเกียร์เลย ครับดีที่สุด
อืม อืม
อ่า อันนี้
ก็ ก็จะไม่ได้ คือความประหยัดแต่ได้แน่แต่อย่าไปคิดว่า
ใช่ครับ
เฮ้ย ฉันดูคลิปแบบว่าเขา test ORA ฉันจะหลังติดเบาะ คืออันนี้มันใช้เกียร์เดิม
อ่า ใช่ครับ ใช้เกียร์เดิมครับ
อ่าเพียงแต่ว่าไม่ต้องเติมน้ำมันแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยว ใช่ครับ แล้วก็พวกอะไหล่พวกนี้รถเก่าพวกนี้มันหายากแล้ว
อ่าโอเค
อ่า แทนที่จะจอดน้ำมันเยิ้มๆอยู่บ้าน
อืม
เอามาชุบชีวิตวิ่งได้ เพราะพี่อย่าลืมว่ารถสมัยก่อนมันมีความเซ็กซี่ ความคลาสสิก
อืม
เนี่ยพี่ดูดิแผงหน้าอย่างเงี้ย Volvo ยังไงหน้าตาอย่างกับโรลส์รอยซ์พี่นี่
อืม
Volvo
อืม อืม โลโก้เก่าเขาไงแล้วเขาหมดไปกี่บาททำเงี้ย
โลโก้เก่า โอ้คันนี้แปดแสนพี่
แปดแสน
ครับ
โอ้ซื้อ ORA ได้เลยนะ แต่มันเป็นคุณค่าทางจิตใจ
ใช่พี่ แต่เขา คุณค่าทางจิตใจพี่
อ่ามาโชว์ได้
นี่นี่แล้วก็มาพร้อมกับ prop อันนี้คือโรงจอดรถที่ไว้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับไว้ต่อตู้ชาร์จนี่คือข้างบน
อ๋อกลางวันเนี่ย เจ้าของรถรวยวัยนี้เกษียณแล้วไม่ได้ไปไหนจอดไว้ก็ชาร์จระหว่างวันแดดร้อนๆเนี่ย
อ่า ใช่ครับใช่ครับ อันนี้เป็นแบบประกอบนะฮะแบบน็อกดาวน์นะ
โซลาร์เซลล์
คือบ้านเรารวยแดด
เออเออ
พอเป็นไฟฟ้าเนี่ย ต่อให้วันนี้น้ำมันแพง พี่อย่าลืมว่า ถ้าน้ำมันแพงเราไม่สามารถกลั่นน้ำมันหน้าบ้านได้ แต่เราสามารถติดไฟฟ้าผลิตได้ นี่คือข้อดีของรถไฟฟ้าพี่
อืมอืมอืม โอเคเฮ้ย
อ๋อ
เจ๋ง เจ๋ง เจ๋ง
นี่รถฝีมือคนไทย custom ทั้งคัน คันนี้เนี่ย พี่ลองจับวัสดุครับ คือเขามาจากสาย custom พี่ พี่เคยจับรถจีนนะ มันจะดังก๊อบแก๊บอันนี้แน่นประกอบดีมาก
แน่นเปี้ยเลยนะ
แน่นเปรี้ยเลยนี่ดีไซน์ร่วมกับทางลาดกระบัง
สามล้อไฟฟ้าเขาขายยัง
ตอนนี้เขาขายแล้วครับก็คืออันนี้เป็นรถที่เขาเหมือนเอาไว้ใช้ในพื้นที่ปิดยังไม่ได้จดทะเบียนผู้สูงอายุอยากจะขับไปไหนใกล้ๆในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านสนามกอล์ฟอืมอืม
ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไงพี่
เขาติดอะไรก็ยังไม่จดทะเบียนติดต้น
เพราะว่าขนาดมันยังเล็กพี่มอเตอร์มันยังมันไซส์เล็ก
เอามอเตอร์ ขนส่งเขาดูที่มอเตอร์นะ
ใช่ครับต้องขับความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันนี้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีใครทำแล้วบ้างมีอู่อะไรบ้างเพราะวันนี้ผมอยากให้เขาเอาผลงานมาโชว์เพราะว่าพอรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมาเนี่ย
อ่า
คนไทยที่เป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยจะปรับตัวได้ยังไง
อันนี้คนไทยทำหมดเลยนะ
นอกเหนือจากอุตสาหกรรม ใช่ครับคนไทยทำผมพยายามเอาฝีมืออู่มาโชว์เนี่ยอย่างอันเนี้ย
ที่เห็นเนี่ยงานคนไทย
ที เค เอฟ Racing เนี่ยอันนี้พี่เขาก็ ทำช่วงล่างเพราะพี่อย่าลืมว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยพี่อย่าลืมว่ามันเร็ว
ครับ
handling เนี่ยสำคัญนะครับผมก็เลยมองว่าเนี่ย
อืมช่วงล่างต้องทำนะ
ต้องทำครับเขาก็เลยเนี่ยทำช่วงล่างล้อนะครับแล้ววันนี้ล่าสุดผมเพิ่งไปอู่พี่เขามาเขารับซ่อม
อืม
body ได้แล้ว
อืมของเทสลานะ
ของเทสลาพี่
ครับ
เนี่ย body ด้านหลังเนี่ยชนโดนชนท้ายตรงมุมอ่ะพี่เปลี่ยนทั้งแถบเลย
อืม
โอ้โหนี่ที เค เอฟ นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยกับ นี่ที เค เอฟ Racing นะครับนี่มาก็พร้อมกับของแต่งชุดใหญ่คาลิปเปอร์นี่ต้องเอาให้อยู่เขาบอกว่าของเดิมเอาไม่อยู่หน้าหกหลังสี่พระเจ้า
อืม หน้าหกหลังสี่ อืมอืมอืม
นี่แล้วก็ wrap สีทำใหม่
ตัวนี้กี่มอเตอร์ครับ
สองมอเตอร์ฮะ
สองมอเตอร์
คนซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยส่วนมากจะขับเร็ว
อ่า
อ่
ขับเร็วนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เบรกจะค่อนข้างเยอะ
า ครับ
อืมอืมอืม
นะครับ
แล้วตอนนี้คนมาทำกับที่ร้านที่อู่เยอะไหมครับทำช่วงล่างของรถไฟฟ้าเทสลา
ก็เยอะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะขายเป็น complete car ไปด้วย
อ๋อโอเคเราทำไปเลยแล้วตัวตัว
ครับ
พวก map ซอฟต์แวร์เราจูนให้เขาด้วยไหมครับ
ซอฟต์แวร์ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเพียงแต่ว่าเราแค่ตรวจเช็คเท่านั้นเอง
ครับ โอเค
นะครับ
อ่าก็ลองมาดูได้นะครับโซน อี วี นะครับ ที เค เอฟ ก็อยู่ตรงนี้
คันสีแดงนี่เป็นสายคลาสสิกของ Link Tech ครับ อู่คนไทยเหมือนกัน
อ๋อโอเค
อู่นี้ทำแต่รถโฟล์คสวาเกน ผมเพิ่งไปถ่ายหน้ารถตู้หน้าวีมา แล้วอันนี้ก็รถเก่า
ปกติข้างหน้านี่เอาไว้เก็บของ
ใช่พี่ อันนี้เขาเอามาเก็บแบต เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังมันน้อย
โอเค เออเออเออแล้วเขายกเครื่องเดิมออกไหม
ยกเครื่องออกครับพี่ นี่ครับ นี่นี่มาดูด้านหลังนะครับ เนี่ยเขาจะชน
อ๋อชนเกียร์
ใช่
เออเออ
ส่วนมากถ้าการแปลงในระดับอู่นะครับ ก็คือจะชนเกียร์ดีที่สุด เพราะว่า
อืม
มันไม่ต้องไปยุ่งกับส่วนอื่น
อืมอืม
ครับ
ลิงเทคอันนี้ก็ชื่อ
ชื่อบริษัทเขาอู่
ชื่อบริษัทเขาชื่ออู่เขาอู่เขาอยู่ไหนอ่ะ
อู่เลยครับพี่ อู่อยู่ตรงสายสี่ครับ
หมดเท่าไหร่อย่างนี้
คันนี้นะครับ คันนี้น่าจะประมาณเกือบสี่แสนครับ
สี่แสนนะครับ
ครับ เดี๋ยวเขามีทำเป็นชุดคิดแล้วด้วยตอนนี้
มันก็แบบรถเนี่ย คือมันคุณค่าทางจิตใจมันเฟี้ยวอะนะอ่า
ใช่
แต่แบบของเดิมขับไป ความร้อนขึ้นจอด
ใช่ ขับไปจอดไปพี่
คือแต่ทำเงี้ย
อันนี้คือแปลงมาเป็นไฟฟ้านะครับสำหรับสายคลาสสิกแล้วก็ทำความแข็งแรงการป้องกัน
อ่าขับไปจอดไป
เพราะว่ามันอยู่หน้ารถไงพี่
อ๋ออยู่ข้างหน้า
อ่า
แล้วชาร์จตรงนี้
ใช่ครับ อันนี้เขาชาร์จอันนี้บางคนก็จะโมไปตรงที่รูจอดไอ้รูน้ำมันเลย
อืมแต่พวกนี้มันเป็นเป็น เอ ซี charging ใช่ไหม
เอ ซี Charging ครับ ยังไม่รองรับ D อ่า ดี ซี Fast ครับ
อืมอืมอืมก็ใช้เงินประมาณสี่แสนอันนี้
ใช่ครับ
ความจุเท่าไหร่ capacity
ตอนนี้ไอ้นี่ตัวนี้วิ่งได้ไอ้นี่ประมาณสักสามสิบอ่าสามสามสิบห้ากิโลวัตต์อาวประมาณวิ่งได้ประมาณไม่เกินสองร้อยโล
สองร้อยโลสองร้อยโลก็โอเคอ่ะ
ขับไปกินกาแฟพี่เจอเพื่อน
คือทำรถ คนมีรถพวกเนี้ยอยู่อ่ะเขาก็มีรถอื่นใช้ยิ่งจอดยิ่งเลอะยิ่งโทรมอ่า
ยิ่งเสื่อม ใช่ครับ
ก็ทำให้วิ่งช้าสองร้อยโล
ใช่ ใช่ครับพี่
จะไปต่างจังหวัดก็เอาเลนโรเวอร์ไปปกติ
อ่า เอาเนี่ยไปอันนี้เขาไว้
อ่า
meeting กลุ่มโฟกอะไรเงี้ย
อืม
ไปเจอกัน
นี่ไฟฟ้าหมดเลยเหรอ
ไฟฟ้าหมดเลยพี่ นี่นี่ฟอร์ซ่าฟอร์ซ่าแปลงจากน้ำมันเป็นไฟฟ้า
อ๋อรถสปอร์ตก็ทำไฟฟ้า
อันนี้บิ๊กไบค์เขาเพิ่งเข้ามาจดทะเบียนครับ นี่พี่มาดูอย่างกระคมเลยเนี่ย นี่ระบบระบายความร้อน
อันนี้มันเป็นมันเป็นไฟฟ้ามาอยู่แล้วหรือมันเป็นรถน้ำมัน
ระบบระบาย เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วครับอันนี้คือบิ๊กไบค์ไฟฟ้า
อ๋อ โอ้จดทะเบียนได้ด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ยชุดน้ำยัง
นี่มาดู coolant นะฮะ
เฟี้ยวมากเออบิ๊กไบค์สำหรับเกมเมอร์ดูชุดน้ำต่างๆเขาเฟี้ยวมาก ล้มยังไงก็เอาข้างนู้นลงนะข้างนี้เถอะ
นี่ได้ประมาณร้อยร้อยห้าสิบนี่สบายสบาย เพราะมอเตอร์ปกติเนี่ยต้องบอกว่ามันประมาณ
อืม
สองพัน วัตต์ แต่คันนี้หมื่นวัตต์
หมื่นวัตต์
ถนนที่ไหนวิ่ง
โอ้โห นะ
ศูนย์ถึงร้อยนี่ไม่ต้องห่วงพี่
ต้องระวังมันเงียบนะพวกนี้นะมันเงียบนะ
มาแน่นอน ใช่มันเงียบพี่เงียบ แต่สิ่งที่พอเราเวลาเราจ่ายไฟเยอะๆนะพี่อย่าลืมว่ามันร้อนมันเลยต้องมีระบบการระบายความร้อนพวก coolant
อ่า
ครับ
โหมีชุดน้ำด้วย
ใช
แล้วใช้เงินเท่าไหร่อย่างพวกแปลงพวกเนี้ย
่ ไอ้นี้มันเป็นขนาดใหญ่พี่ แต่ถ้าเริ่มต้นจริงๆ คันเล็กพวกเนี้ยสามหมื่น
แต่นั้นมันไฟฟ้าอยู่แล้วหรือแปลง
อันนี้ไฟฟ้าอยู่แล้ว พอไฟฟ้าอยู่แล้วเนี่ย
อ่า
บางทีรถจากจีนมา มันไม่ไม่ตอบโจทย์ นี่เขาเลยมาอัปเกรดครับ
อ๋อเฮ้ยแต่อย่าง Honda Honda มันก็เริ่มทำรถไฟฟ้าแต่มันเล็กใช่ป่ะมันเล็กอะ
เขาก็เลยเอามาอัปเกรด ใช่ครับ ใช่ แต่มันเล็กพี่มันเป็นสกูตเตอร์
แต่อย่างฟอร์ซ่าเนี่ย X-Max อะไรที่เขาใช้กันเนี่ยยังไม่เป็นไฟฟ้าต้องมาทำต้องใช้เงินแสนหนึ่งตัวรถใหญ่แสนหนึ่ง
ยังไม่เป็นไฟฟ้าครับ ใช่ ตัวรถถ้าเป็นไซส์ฟอร์ซ่าอ่า
แต่ก็ไม่เลิกเติมน้ำมันเลยไง
เริ่มเติมน้ำมัน
เลิกเติมน้ำมันอ่า
ตอนนี้มีคนสนใจเยอะพี่ เพราะว่าพี่อย่าลืมว่าไรเดอร์วันนี้ หาเงินได้พันหนึ่งค่าน้ำมันเอาไปกินสองร้อยแล้วนะ
เฮ้ย ไรเดอร์เนี่ยมันปราบเหล่าร้ายมันไม่มีรายได้เลยนะ มัน
โอ้ว่าแล้วไปแล้วไปแล้วไรเดอร์
<laughs> ลาเลย
ผมไปผูกผ้าพันคอแป๊บพี่แม่ พี่ก็แบบมานิ่งๆเลยนะพี่ ครับพี่
เอ่ออันนี้ขึ้น dyno ให้ดูนะครับอันนี้ว่า
ขึ้น dyno ให้ดูคือเวลาเราทำอุปกรณ์เนี่ยคือหน่อยผมมองอย่างนี้อันนี้คือเรามาโชว์ให้เห็นว่าอู่ในอนาคตนะครับ คือตอนนี้งานที่เขาบอกว่าล้นมากที่สุดเลยก็คือการอัปเกรด
ไอเนี่ยเดิมมันเป็นอะไรเป็นน้ำมันเหรอ
เป็นไฟฟ้าแต่ว่าอันนี้เขามาอัปเกรดครับ
อ๋อเป็นไฟฟ้าอยู่นะ อ๋อแรงไม่พอเป็นไฟฟ้าแบบวิ่ง
อัปเกรดก็คือ แรงไม่พอ ระยะทางน้อยไป
ใน
อ่า นี่เขาก็จะมีเปลี่ยนแบตเตอรี่แพ็ค เปลี่ยน controller จูนนะครับ
นู่นเหรอ
แล้วก็ต้องสุดท้ายพอมันเป็นไฟฟ้าเราไม่รู้ไงพี่ก็ต้องมาขึ้น dyno
อ่า
วัดว่า เอ้ย ไฟฟ้ามันกินเท่าไหร่ แรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ มอเตอร์แบตเตอรี่ครับ อันนี้เราเอามาให้ดูว่าเนี่ยคืออู่ที่
แต่เขาก็ขายด้วยถูกป่ะก็มาติดต่อได้ก็ยังแป้งนี้
อีกหน่อย ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเนี่ยเขาทำอยู่แล้ว
อันนี้คืออัปเกรดรถไฟฟ้าเล็กๆให้แรงขึ้น
ใช่ให้มันแรงขึ้นระยะทางมากขึ้น
นี่ก็ใช้เงินไม่เยอะ ซื้อไฟฟ้ามา
อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่โจทย์ของลูกค้าเลยพี่ custom ยิ่งต้องการระยะเยอะแบตก็จะแพงขึ้น
อืม ก็อย่าไปไกลนักเลยเอาเอาใช้งานอ๋อแต่
อ่าเอาพอใช้งาน
คือไรเดอร์ไรเดอร์
ไรเดอร์ไรเดอร์ครับพี่
คือ เขาวนอยู่ในเมืองมันต้องการระยะทาง
อ่า ถูกครับพี่
แล้วมันหยุดชาร์จไม่ได้สมมติงานเข้ามา
ใช่
โอเคเข้าใจแล้วอืม
ใช่ครับเขาก็เลยต้องการอ่าระยะทางบางทีอ่าอย่างบางเจ้าก็อาจจะให้เช่าแล้วไป swap แบตเอาอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ ผมได้เจอพี่วันนี้ผมปวดตับเลยพี่ ขอบคุณมากนะครับที่ทำ
ขอบคุณมากขอบคุณ
ทำให้ขอบคุณพี่มากนะครับโอ้
ขอบคุณครับขอบคุณ
หวังว่าได้ความรู้เรื่องของ อี วี ว่าวันนี้ผมอยากให้เห็นว่าคนไทยพร้อมพี่สำหรับ อี วี
ได้ครับขอบคุณเวลด้วยครับเดี๋ยวพี่ไปต่อ
โอ้ยินดีครับยินดีครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ